ว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าไข้เลือดออก แล้วก็มีอาการแทรกซ้อน จนกระทั่งล่าสุดขออนุญาตใช้คำว่าอาการก็ยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มีเรื่องที่ทำให้สื่อสารมวลชนตกใจเล็กน้อยนะครับเพราะมีภาพของอาน้ำอ้อย ไปยืนยกมือไหว้เหมือนกับสวดมนต์อยู่ที่หน้าห้อง CCU ขณะที่ก็มีการพูดถึงเรื่องหมอได้พบข้อมูลใหม่บางประการ แต่ไม่เป็นที่เปิดเผย เมื่อวานนี้ช่วงเช้าอาน้ำอ้อยก็บอกกับนักข่าวนะครับว่าที่ยกมือไหว้หน้าห้อง CCU จนหลายคนกังวลถึงอาการล่าสุดของปอว่าจริงๆเนี่ยไม่มีอะไร เพียงแต่ต้องกลับไปนอนเพราะห้องรับรองชั้น 8 ค่อนข้างเล็ก ก่อนกลับก็ไปสวดมนต์ตามปกติแต่หมอไม่ได้ให้เข้าไปในห้อง CCU ก็เลยยืนสวดอยู่บริเวณหน้าห้องแทน ส่วนอาการปอเมื่อวานนี้ตอนเช้าอาน้ำอ้อยบอกว่ายังทรงๆก็ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อ รายละเอียดให้รอถามจากภรรยาของปอก็คือคุณโบแวนด้าเพราะเข้าไปดูอาการในห้อง CCU ขณะที่น้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญลูกสาวของปอ ไม่ได้มาเยี่ยมในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีไข้น้ำมูกไหลแล้วก็มีผื่นขึ้นเล็กน้อยแพทย์ก็เลยไม่อยากจะให้เข้าไปเยี่ยม แต่พอหมอไม่ให้มามะลิก็มีอาการงอแงเล็กน้อย
อยากจะมาหาคุณพ่อค่ะน้องมะลินะคะ ครอบครัวก็เลยใช้วิธีอัดคลิปเสียงน้องมะลิร้องเพลงมาให้พ่อปอฟังแทนค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ตลอดทั้งวันนะครับท่านผู้ชมครับมาให้กำลังใจ ครอบครัวของปอทฤษฎีกันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเพื่อนบ้านแถวลาดพร้าวซึ่งเป็นบ้านที่ปอพักอยู่ เพื่อนของแม่ปอที่เต้นแอโรบิกด้วยกัน10 กว่าคนนี่เดินทางมาจากบุรีรัมย์เลยเนี่ยนะ มากันมากมายจริงๆขณะที่ในช่วงเย็นนะครับอาน้ำอ้อยศรมนตราผู้จัดการส่วนตัวกับญาติสนิทก็บอกนะครับว่า คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมในห้อง CCU ก็มีเฉพาะโบแวนด้าภรรยาที่เข้าไปดูอาการเป็นระยะ ซึ่งอาน้ำอ้อยก็บอกนะครับว่าโบเนี่ยเข้าไปบอกปอว่ามะลิไม่ได้มาหานะเพราะระวังเรื่องติดเชื้อ แต่ส่งคลิปวิดีโอมาให้ก็เปิดให้ปอดู ถามว่าเห็นไหมชอบหรือเปล่า ปอก็พยักหน้ารับว่าชอบ
แล้วคุณโบก็ถามอีกนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้มะลิใส่สายเดี่ยวมาหาได้ไหม ปรากฏว่าคุณปอส่ายหน้าค่ะ ก็แสดงว่าไม่ให้ใส่สายเดี่ยวมานะคะ ซึ่งคุณโบก็พูดให้กำลังใจคุณปอค่ะ บอกว่ามีคนมาเยี่ยมเยอะมาก สื่อก็มาทำข่าวทุกวัน พ่อกับแม่และครอบครัวก็อยู่ที่โรงพยาบาลตลอด ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปไหน ทุกคนอยู่ข้างๆปอเสมอ
อาน้ำอ้อยยังบอกด้วยนะครับว่าตอนที่เปิดคลิปวิดีโอตอนน้องมะลิเต้นให้ดูอันนี้โบแวนด้าเล่าให้อาฟัง ปอก็ยิ้มแย้มแจ่มใส โบถามว่ามองเห็นชัดหรือเปล่า ปอก็พยักหน้าตอบถามว่าชอบไหมก็พยักหน้า แต่อย่างที่บอกพอบอกว่าเดี๋ยวมะลิจะใส่สายเดี่ยวมาปอก็สายหน้า
บอกว่า ค่ะ
ซึ่งการตอบรับแล้วเรื่องการสื่อสารแบบนี้เนี่ยเป็นตัววัดว่าอาการดีขึ้น ส่วนขาข้างขวาเนี่ยนะฮะ ไม่เป็นปัญหาอะไรน่ากังวล
น้ำอ้อยบอกตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วนะคะเพราะว่าคุณหมอกำจัดเชื้อแล้วก็แก้ปัญหาเลือดไปเลี้ยงไม่พอได้แล้วส่วนปอดยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรน่าวิตกเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่มีเชื้อโรคชนิดใหม่ในร่างกายจนความดันต่ำลง แล้วก็มีภาพอาน้ำอ้อยไปยืนสวดมนต์อยู่หน้า CCU เนี่ยนะฮะ ตอนนั้นอาน้ำอ้อยบอกว่าก็ไปยืนสวดมนต์เป็นจังหวะที่จะรีบกลับก็เลยทำให้คนตื่นตกใจไปบ้าง แต่แจ้งเลยนะครับว่าล่าสุดแพทย์ได้กำจัดเชื้อโรคนั้นได้แล้วใช้เวลาแค่1 ชั่วโมง
คุณปอก็มีความดันที่ดีขึ้นแต่ยังต้องเฝ้าระวังต่อไปยังไม่พ้นขีดอันตรายค่ะ
ขณะที่คุณพ่อคุณแม่ ของปอรวมถึงโบแวนด้าภรรยา ทักทายสื่อมวลชนด้วยสีหน้าปกติเมื่อวานนี้ โดยที่อาจารย์คณบดีคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีอาจารย์หมอวินิตพัวประดิษฐ์มาพูดคุยกับคุณพ่อที่หน้า CCU อยู่พักหนึ่ง ก่อนที่คุณพ่อจะได้ลงมาพูดคุยกับสื่อสารมวลชนว่า เรื่องอาการของปอก็อย่างที่ทราบกันในแถลงการแต่ละวัน คุณพ่อบอกนะครับว่าปอมาอยู่โรงพยาบาลเป็นวันที่ 21 เมื่อวานนี้
ได้รับความปรารถนาดีได้รับกำลังใจจากประชาชนแฟนคลับต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้บางทีมาเยี่ยมกันเป็นรายบุคคลบางทีก็มากันเป็นคณะมาเซ็นในสมุดเยี่ยมกันเป็นจำนวนมากคุณพ่อบอกว่าทางครอบครัวรู้สึกดีใจมากนะคะ
19 ถึง 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพิ่งจะได้ทราบว่าบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ย
ได้ให้ที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดเชียงรายจัดวันไปรษณีย์โลกค่ะซึ่งคุณพ่อก็เล่านะคะว่าในงานเนี่ยมีนิทรรศการหลายอย่างเลยมีส่วนหนึ่งมีมุมให้บริการร่วมส่งกำลังใจให้คุณปอค่ะโดยพี่น้องชาวเชียงรายที่เขาเข้าไปในงานเนี่ยเขาก็ร่วมกันลงชื่อในไปรษณียบัตรแล้วก็ส่งมาให้คุณพ่อที่โรงพยาบาลคุณพ่อบอกนับดูแล้ว143ฉบับบางคนก็ส่งอาหารมาให้นอกจากมาให้ครอบครัวยังให้คุณหมอกับให้พยาบาลที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ คุณพ่อก็พูดด้วยความตื้นตันค่ะบอกว่า 21 วันที่ผ่านมาครอบครัวสหวงศ์ไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายมีคนให้กำลังใจมีคนปรารถนาดีโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่อยู่ด้วยกันคับคั่งอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ
ฟังเสียงดูฮะ
21 วันเนี่ย ผมอยากจะ แจ้งว่าปอได้รับความ ปรารถนาดี นะฮะ แล้วก็ได้รับกำลังใจจากประชาชน จากแฟนคลับ ต่อเนื่องมาจนกระทั่ง ทุกวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เห็นว่าบางทีก็มาเป็นคณะ ใช่ไหมครับ มาเยี่ยมเป็นรายบุคคลบ้างมาเป็นคณะบ้าง ทยอยมาจากทั่วสารทิศ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นน้ำใจ นะฮะต่อเนื่องมาได้ถึงวันที่ 21 และอีกอันหนึ่งที่มัน มีปรากฏการณ์ที่แหมน่าดีใจบริษัทไปรษณีย์ไทย ได้ให้ ที่ทำการไปรษณีย์ จังหวัดเชียงราย จัดวัน ไปรษณีย์โลก แล้วก็ในงานนั้นก็มีจัดนิทรรศการอะไรหลายอย่างครับในงาน แล้วส่วนหนึ่งก็มีมุมให้บริการ ส่งกำลังใจช่วยคุณปอ โดย ให้พี่น้องชาวเชียงรายที่ไปในงานไปลงชื่อเขียนในใบสนีบัตร นั้นหมายความว่า 21 วัน ครอบครัวสหวงศ์ก็ไม่ได้อยู่เดียวดาย นะครับก็ยังมีคน ให้กำลังใจมีคนปรารถนาดี นะฮะแล้วก็มีเพื่อน โดยเฉพาะสื่อมวลชนอยู่ด้วยกันมา ครับข้างเหมือนวันนี้เพราะในโอกาสนี้เมื่อ บรรยากาศมันดีๆก็เลยอยากจะมาพูดเบาๆขอบคุณกับพวกท่าน นะครับแล้วก็ฝากขอบคุณประชาชน นะครับ ขอบคุณ แฟนคลับ หรือทุกท่านที่รักปรารถนาดี ให้กำลังใจปอ นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ครับโอ้ท่านมาเยี่ยมครับท่านมาเยี่ยมเฉยๆไม่ได้คุยนะครับมาคุยก็แหมท่านก็มาเยี่ยมเนาะวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆท่านก็มาเยี่ยมมาพูดมาคุยครับเป็นการ เอ็กซเรย์เพื่อการรักษาเท่านั้นแหละครับมันก็ผมรายละเอียดไม่ทราบหรอกครับ
เมื่อวานอาน้ำอ้อยบอกว่าตรวจพบอะไรบางอย่างนี่คืออะไรคะพ่อ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้โอเคเอาแค่นี้แหละครับโอเคนี้ครับขอพูดแต่เพียงดีๆครับ
อ้าวนั่นแหละครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะฮะ
ค่ะ